ความดี ที่คนทั้งโลกสรรเสริญความเลวนั้นก็ต้องเผชิญโอ้ นี่กรรมที่ตามมา ทำดี ฝากไว้ให้โลกศรัทธาเป็นคนเล็กเล็กที่แสนสูงค่า ทำดีก็ต้องได้ ดี
ไม่มีเงินซื้อขนมเลยนะลูกแพรก็ย่าช่วยฉันคิดทีเราจะทำยังไงดี เออเราก็ทำเหมือนเคยไงเพื่อน
เฮ้ยมันจะดีหรือเราเพิ่งทำเมื่อวานนี้นะ
หรือแกจะไม่ช่วยเราสองคน
ช่วยแต่ควรเว้นวันนะ
แกจะไปกลัวอะไรไม่มีใครกล้าบอกกูอยู่แล้ว ใช่ใครกล้าบอกเราดูสิ
ทำก็ทำปะ
ปะปะปะ ทีลูกแพรพวกเธอสองคนดูต้นทางนะ ปะลูกแพร
ปะ
นกวันนี้แกเอาเงินมาเท่าไหร่
ยี่สิบบาทเธอจะทำอะไร
เอาเงินมาให้ฉันเดี๋ยวนี้ถ้าแกไม่อยากเจ็บตัว
ก็ย่าเธอทำนิสัยแบบนี้ได้ไหม
ฉันจะเลิกหรือไม่เลิกก็เรื่องของฉันเอาเงินมาเดี๋ยวนี้
ได้ได้
ดีมากพูดมาอย่างนี้สิจะได้ไม่ต้องเจ็บตัวพรุ่งนี้เช้า แกเอาเงินมาให้พวกฉันที่หน้าห้องน้ำถ้าไม่มาแกโดนดีแน่ และห้ามเอาเรื่องนี้ไปบอกใครด้วย
ได้ได้
ไปไป สวัสดีเนาะ
สวัสดี
เพื่อน พวกสามคนนั้นมันมารีดไถเงินแกอีกแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่จีเธอมีเงินไหม
มีสิ
เท่าไหร่
สี่สิบบาทเธอจะเอาไปทำอะไรหรือว่าเธอไม่ถือเงินมาเพื่อน
ถือมาแต่เราทำหาย
อย่ามาโกหกเราเพื่อนเราเป็นเพื่อนกันมาตั้งนานทำไมเราจึงจะไม่รู้นิสัยเพื่อน
จีเธออย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกให้ครูรู้นะเรากลัว
ได้ได้ปะเดี๋ยวเราเลี้ยงขนมเธอเอง
ป่ะขอบใจนะเพื่อน
ไม่เป็นไรหรอกก็เราเป็นเพื่อนกันนี่
สวัสดีจีเพื่อนรัก
สวัสดีเพื่อนมาอ่านหนังสือเล่มนี้ด้วยกันสิสนุกดีออก
ไม่ละเดี๋ยวเราไปห้องน้ำก่อนนะ
ได้สิ เธอทั้งสองดูต้นทางนะ ได้ หยุดนะพวกเธอจะทำอย่างนี้ไม่ได้นกออกมา
แกมาทำอะไรที่นี่
ฉันก็ตามแกมาแล้วสิฉันคิดแล้วว่าจะต้องเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นปาไปกับฉัน
แกจะพาฉันไปไหน
พวกเธอทั้งสองจะไปไหนไม่ได้ต้องเอาเงินให้พวกฉันก่อนถ้าไม่อยากเจ็บตัว แล้วพวกเธอทำดูสิเราจะตะโกนให้คุณครูและเพื่อนๆช่วย
ก็ได้วันนี้เธอเธอโชคดีแต่วันหน้าไม่โชคดีอย่างนี้แน่ป่ะพวกเรา
ตามตาม
จีเราจะทำยังไงดี
มาตามเรามา ขออนุญาตค่ะคุณครู
อ่าเชิญเข้ามาได้
ขอบคุณค่ะ
มีอะไรจี๊ด
ครูคะ
ครับ
หนูเห็นทีลูกแพรกอย่าตั้งตัวเป็นผู้มีอิทธิพลในโรงเรียนค่ะ
จริงเหรอนก
จริงค่ะ
อ่าถ้างั้นไปตามทีลูกแพรกอย่ามาหาครูด่วน
ค่ะ ทีลูกแพรกอย่าคุณครูเข้ามาเรียกพวกเธอขึ้นไปพบที่ห้องครูน่ะ
ครูมีเรื่องอะไรจะพูดกับพวกเรา
ไม่รู้สิ โอ้ยหนังไปขึ้นไปหาครูกันเถอะ ครูคะขออนุญาตค่ะ
เข้ามาสิ
ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ
ทุกคนนั่งลง
ขอบคุณค่ะ
ดีลูกแพร กอย่า ครูได้ยินเพื่อนว่า พวกเธอทั้งสามตั้งตัวเป็นผู้มีอิทธิพลในโรงเรียนหรือเปล่า
ไม่จริงครับครูเอาเรื่องนี้มาจากที่ไหนครับ
อย่าโกหกครูนะ การโกหกโตขึ้นทำอะไรก็ไม่เจริญนะ
จริงค่ะ
อ้าวไหนบอกว่าไม่จริง ไหนลองเล่ามาดูสิ
วันนั้นพวกหนูสามคนนั่งดูข่าวในทีวีเห็นเขานำเสนอข่าวเกี่ยวกับการตั้งแก๊งรีดไถเงินในโรงเรียนจะได้เงินทีละมากค่ะ
และพวกเธอก็ทำตามข่าวนะนะ
ค่ะ
เออการดูข่าวก็ดีอยู่แต่ต้องแยกให้ออกว่าสิ่งไหนเป็นประโยชน์ไม่เป็นประโยชน์ สิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์แล้วก็เอามาปรับกับตัวเราว่าอันไหน เราจะเลือกทางดีหรือทางชั่ว คราวนี้ครูจะถือว่าพวกเธอรู้เท่าไม่ถึงการแล้วกันนะ
ค่ะ ครูคะ
ครับ
พวกหนูขอโทษกับเรื่องที่เกิดขึ้น จี๊ดนกพวกเราขอโทษและขอโอกาสได้ไหมคะ
ไม่เป็นไรพวกเราพร้อมที่จะให้โอกาสพวกเธออยู่เสมอ
ครูก็เหมือนกันพร้อมที่ให้โอกาสพวกเธออยู่เสมอเช่นกัน
พวกเราทั้งห้าขอสัญญาต่อหน้าครูว่านับจากวันนี้เป็นต้นไปพวกหนูจะเป็นเด็กดีของโรงเรียนและสังคมไปจนตายค่ะ
พวกเธอให้สัญญาแล้วนะเอออาทิตย์หน้าวันอะไร
วันแม่ค่ะ
เออวันแม่เนี่ยครูมีต้นไม้อยู่ห้าต้น เราเริ่มต้นทำความดีเราจะทำยังไงนะกับต้นไม้ห้าต้นเนี่ย
ปลูกต้นไม้ค่ะ
อ่ะงั้นพวกเราไปปลูกต้นไม้กันดีกว่าไปเลย
การดูข่าวนั้นมีทั้งคุณและโทษ หากแต่ควรพิจารณาดูว่า ข่าวนั้นเราควรนำไปปฏิบัติหรือไม่ หากเรานำไปปฏิบัติแล้ว ควรดูก่อนว่าเป็นการกระทำที่ผิดศีลธรรมหรือไม่
ความดี
เออ
ที่คนทั้งโลกสรรเสริญความเลวนั้นก็ต้องเผชิญโอ้
พอดีเลย
นี่กรรมที่ตามมา ทำดี ฝากไว้ให้โลกศรัทธาเป็นคนเล็กและที่แสนสูงค่า ทำดีก็ต้องได้ ดี